สำหรับคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นซึ่งให้ซื้อเรื่องมาเจ็บขี่โอ้ยเจ็บขี่เด้อเฮซียวมีหยางยุทั้งหลังมาอะนะมีหยางมีหยางมีหยางยุทา้งหลังมาะนะ

าเนี่ยไม่เห็นอย่างนี้โมขี้ยังอยู่นี่มึงดึกก้อนหินใส่หัวกูเหรอมึงมึงมาฆ่าสองมาฆ่า